สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Meet Toy นะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องแบงค์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ มาอีกแล้วครับผมเราอยู่ที่ Triumph พระรามห้า
รามห้าครับผม
นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ขอยืมรถไปทดสอบ พูดถึงตัวนี่เลยครับ
น้องใหม่ของเราเลยนะครับมีสองคันเลยจอดให้ดูก็เป็นน้องใหม่ของจากจากทาง Triumph พระรามห้านะครับผม ก็จะเป็น Daytona หกหกศูนย์นะครับผม เป็นตัว Sport Full Fairing นะครับ ที่มาใหม่ล่าสุดเลยของทาง Triumph
ครับ ครับเอ่อตอนนี้มีกี่สีครับ
ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามสีครับพี่ก็จะมีเป็นสีนี้นะครับเป็นสีเทานะครับผมบอกชื่อสีง่ายๆเลย
ครับ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็สีแดงแล้วก็อีกตัวก็สีขาว
อ่าฮะ ครับจริงๆเหมือนกับว่า
นะครับ
Daytona เนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตของ Triumph ที่มีประวัติยาวนานมา
ใช่ครับพี่
นะครับเอ่อมันเลิกผลิตไปแล้วตอนนี้คือเหมือนกลับมาทำใหม่
กลับมากลับมาทำอีกครั้งครับพี่ในคลาสหกร้อยหกสิบซีซีใช่
อ๋อ มีคนสงสัยว่าดูจากลักษณะกายภาพเนี่ยมันเหมือน Trident จริงๆแล้วมันเหมือนหรือมันต่างครับ
อ่า บอกเลยว่าจุดต่างในหลายๆส่วนเนี่ยพี่ก็คือต่างออกไปเลย คือยังคงเอกลักษณ์ก็คือยังเป็นสามสูบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนในเรื่องของตัวภายในเครื่องยนต์นะครับพี่
อ่าฮะ อ่าแรงม้ามากขึ้น
ใช่แรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย
อ่า
Trident แปดสิบห้าก็ขึ้นมาเป็น
อ่าฮะ
up มาเป็นเก้าสิบห้า
อ่า
นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่มตัวปีกผีเสื้อเพิ่มแรงดูดอากาศเข้ามานะครับ
อืม
จาก Trident เนี่ยเขาเป็นปีกเดียว
อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็เพิ่มมาเป็นสามปีกเพื่อที่ดูดอากาศได้ไวขึ้น
ครับ
แล้วก็มันได้เรื่องความ smooth ด้วยครับพี่รอบความเร็วช่วงต้นกลางปลาย
อืม อืม
แล้วก็พิเศษของเขาเลยสามารถเรียกแรงบิดในรอบต่ำทำงานได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็คือคล้ายๆ
นะครับ
ตระกูลคลาสสิกของ Triumph ที่ไม่ต้องลากรอบสูงก็มีแรงบิดให้ใช้
ใช่ครับพี่อันนี้สามารถเรียกแรงบิดได้ตั้งแต่
อ๋อ
สามพัน รอบ
อ๋อสามพันรอบก็เหมือนกับเพิ่งออกตัวไปก็มาแรงบิดสูงเลย
ใช่ มาแล้วใช่ครับพี่
อ๋อ
เป็น sport touring คือท่านั่งเขาจะก้มไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าฮะแปลว่าเดินทางไกลก็จะไม่เมื่อยมาก
ไม่เมื่อยมากครับพี่ขี่ทางไกลได้เลยสบาย
อืมกินน้ำมันเยอะไหมครับ
ก็ตัวนี้กินน้ำมันไม่มากครับพี่อัตราเฉลี่ยก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบแปดกิโลลิตร
โอ้
ใช่
ยี่สิบแปดกิโลเมตรกับรถคลาสนี้แรงม้าระดับนี้ก็ถือว่า
ใช่ครับผม
ใช้ได้เลยอืม
ใช่ ก็ผมบอกเลยว่า เรื่องการขับขี่ feeling balance ตัวรถก็ผมว่า เทียบได้เลยนะครับผม
อืม
สู้ได้ค่อนข้างสู้ได้หลายอย่างเลยนะครับผม
อืม ผมว่าอีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าคนที่เป็นเจ้าของ Triumph อ่ะจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งเวลาขี่ Triumph คือมันเป็นแบรนด์อังกฤษมันมีความรู้สึก
ครับ
proud กับความเป็นยุโรป
อ่าใช่ครับพี่
อ่าผมว่าอันเนี้ยทำให้ขี่แล้วมันภาคภูมิใจขี่ไปไหนก็คือหล่อผู้ดีอังกฤษ
อ่า ใช่เห็นรู้เลยทันทีว่าอ่า Triumph นะครับ ก็จริงๆทุกเพศทุกวัยเลยครับพี่อ่าช่วงวัยรุ่น
อือหือ
นะครับวัยกลางคนหรือ
อืม
คนมีอายุนะครับผมชอบความเป็น
อืม
sport touring นะครับ
อืม
ก็คือสามารถขี่ได้ทุกวัยเลย
แปลว่ามันขี่ไม่ยากใช่ไหมครับ
ขี่ไม่ยากครับพี่เป็นรถที่ control ง่ายขี่ง่าย
ตอนนี้ระยะ service หรือราคาค่า service ของตัวเนี้ยมันแพงไหมครับ
อืม ก็ส่วนเรื่องค่า service เนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่แพงอย่างที่คิด
อือฮึ
ก็อย่างค่า service ของ Triumph เราเนี่ยจะเริ่ม service รอบแรกก็คือพันโลรอบ run-in นะครับพี่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็อยู่ตกประมาณ สองพัน กว่าบาท
สองพันกว่าบาท
ใช่ครับพี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก็ใช้สามลิตรครึ่ง
อ๋อ ฮะพอๆกับตัวสี่ร้อยเลยแพงกว่าอีกนิดเดียวเอง
นะครับ แพงกว่านิดเดียวพี่บางคนกลัวว่าเอ้ย
ฮะอ๋อ
Triumph service แพงไม่ service ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูก
แปลว่าตอนนี้นโยบายของบริษัทเขาก็เริ่มหันมามองตรงนี้พยายามปรับให้เป็นมิตรมากขึ้น
ใช่ครับพี่ ใช่ครับ
คนใช้สบายใจที่จะใช้มากขึ้น
ใช่ครับพี่
รอบในการ service นี่ทุกกี่โลครับหลังจากรอบรอบ run-in ไปแล้ว
run-in ใช่ไหมพี่หลังจากรอบ
ครับ
run-in ไปแล้วก็ service อีกทีหนึ่งปีหรือ หมื่นหกพัน โล
โอ้โหใช้กันยาวๆนะครับหมื่นหกพันโล
ใช้กัน เกือบลืมเลยครับพี่
ฮะ
ปีละครั้งนะครับผม
อ๋อ โอเคแล้วราคาล่ะครับ
ราคาค่า service อ่าอย่างรอบหนึ่งปีเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆใช่ครับ
โอ้ไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ครับ
ก็ตัวเริ่มต้นนะครับพี่ราคาจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท
อืม
นะครับผม
แล้วตัวที่มี Quick Shifter ครับ
Quick Shifter เนี่ยตัวนี้ก็จะเพิ่มมาอีกจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดร้อย บาทนะครับพี่
อ๋อสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของจริงๆอ่ะสมมติสมมติผมอยากได้เนี่ย เงินดาวน์เท่าไหร่แล้วผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็ ดาวเริ่มต้นนะครับพี่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ก็จะอยู่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับพี่แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่
อ่า
หกพัน บาท
วันนี้ก็ขอบคุณน้องแบงค์มากนะครับเดี๋ยวจะเอารถไปขี่แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่าความรู้สึกกันว่าหลังจากที่เอาไปลองขี่แล้วเนี่ยมันรู้สึกยังไง
ครับผม
หลังจากเมื่อวานที่เราไปรับรถที่ Triumph พระรามห้านะครับ วันนี้ก็ออกมาขี่ทดสอบกันดูนะครับ เรียกว่าเป็นรีวิวแบบผู้ใช้งานจริงนะครับ ผมก็ขี่จากกรุงเทพนะครับ มาที่ชะอำระยะทางก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับ ถ้าจะเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากที่ได้ลองขี่ระยะทางไกลๆแล้วเนี่ย ก็คือมันเป็นรถที่ขี่สนุกมากนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าตาจะเป็นรถสปอร์ตเนี่ย แต่ก็ขี่แล้วก็ไม่ได้เมื่อยอะไรมากมายนะครับ น้ำหนักของมันเนี่ยก็ราวๆสองร้อยกิโลก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ขี่สบายๆขาถึงทั้งสองข้างนะครับ มาเล่าทีละส่วนก่อนในเรื่องของช่วงล่างนะครับ โช้คหน้าที่ให้มาเป็น Big Piston หัวกลับซับแรงสะเทือนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย เ, เวลาขี่เนี่ยเจอหลุมเจออะไรพวกนี้ครับ มันมีความหนึบนะครับ แล้วก็ไม่ได้สะเทือนจนเกินไปนะครับ การเข้าโค้งนะครับก็ไม่โยนนะฮะ มันปรับได้นะครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย ผมขับในแบบ standard เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนเรื่องเบรกนะครับ ได้ เบรกเป็น Radial Mount สี่ pot นะครับสำหรับชุดหน้านะฮะ ก็ค่อนข้างมั่นใจเลย เวลาเบรกเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะนะครับ แค่แตะเบาๆก็พอนะครับ ถ้านั่ง ค่อนข้างเรียกได้ว่าสบายนะครับ ไม่ได้หมอบมากมาย น้ำหนักก็ไม่ได้ตกลงไปที่มือจนจนเกินไปนะครับ ว่าก้มประมาณหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็น แฮนด์จับโช้คอยู่ใต้แผงคอนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ลำบากในการขับขี่นะครับ ส่วนกระจก มองข้างก็เห็นได้กว้างได้ครอบคลุม ก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ก็ตินิดนึงครับ คือตัวกระจกเนี่ยมันไม่มีที่ล็อก หมายความว่าเราผลักเข้าผลักออกเนี่ยแล้วแต่เราเลย มันไม่ได้เป็นแบบจังหวะล็อกกึกกึกกึกอย่างนั้นนะครับ ส่วนประกอบอื่นๆเรื่องอัตราเร่งนะครับ รถคันนี้เนี่ย torque มันมาต่ำประมาณ สามพัน กว่ารอบก็ได้ torque เกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำให้ผมไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนเกียร์นะฮะเวลาเราขี่เนี่ยพอขึ้นไปถึงเกียร์หกแล้วเนี่ยพอความเร็วมันตกลงมาเหลือ เจ็ดสิบแปดสิบ อ่ะผมแทบไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลยผมก็แค่เปิดคันเร่งเติมเข้าไปรถมันก็สามารถชาร์จขึ้นไปได้ความเร็วสูงสุดเท่าที่ลองนะครับมีตอนถนนโล่งๆแตะสองร้อยไม่ได้ยากครับเรื่องชิลกันลมนะครับมันไม่ได้ตัดลมได้เท่ากับพวกรถทัวริงแต่ก็ถ้าเราหมอบช่วยนิดนึงเนี่ยมันก็ขี่ได้สบายๆนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเสียงของรถนะครับ สำหรับผมผมว่าถ้าผมซื้อเนี่ยผมคงไปเปลี่ยนท่อเพราะว่าผมว่ามันมันเบาไปนิดนึงมันเพราะแต่มันเบานะครับเวลาเราเบิ้ลเปิดคันเร่งเนี่ยถ้าเราใส่หมวกกันน็อกแล้วเราเปิดบลูทูธฟังเพลงเนี่ยมันก็แทบไม่ค่อยได้ยินก็อาศัยดูรอบเอานะครับรวมๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่ขี่ดีครับผมขี่ดีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า รถที่ขี่สนุกเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดแต่มันเป็นรถที่มันมี torque มันมีกำลังอยู่ในมืออยู่ในอยู่ในปลอกคันเร่งสมมุติเรากระแทกไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องมานั่ง change กง change เกียร์กดปุ๊บมันขึ้นไปเลยนะฮะเบรกก็ดีทรงตัวก็ดีนะครับ torque ก็ดีอย่างนี้ก็ยิ่งขี่สนุกมากขึ้น ถ้าจะถามว่า ตัว Daytona หกร้อยหกสิบเนี่ยเหมาะกับใครนะครับผมว่าทั้งมือใหม่มือเก่าก็ขี่ได้นะครับเพราะรถมันเป็นรถที่ไม่ได้ขี่ยากนะครับอัตราเร่งสนุก torque ดีนะครับกินน้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับอยู่ในเมืองก็ไม่ได้มุดยากนะครับ เดินทางไกลก็อย่างที่บอกครับว่าขี่สนุกจะใช้เป็น touring หรือว่าจะใช้เอาไปลงสนามบ้างเป็นครั้งเป็นคราวผมว่าก็ใช้ได้หมดนะครับฉะนั้นตัวนี้ถ้าถามผมเนี่ยมันก็เหมาะกับ ทุกๆคนที่มีใจรักความเร็วครับ คลิปหน้าเราจะสรรหาของเล่นอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่าลืมติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ